แอดจะบัง จะลงบ้างไง จะลงถุงมั้งเหรอ น้ำลึกเลยที่เนี่ย เอาแล้ว ถึงจุดเหลืองแล้ว ต้องเอาหัวลงนะ นี่ <laughs> ถ้าท้องลงอะจุกทุกคนอะ ไอ้ยะไม่เล่นสไลเดอร์ยะ เอานะ นี่เล่นสไลเดอร์ไปแล้วสิ ไปไปถุงบ้างไว้
ไม่ไหว
ฮะ
ไม่ไหวแล้ว
ไปถุงบ้างไว้ใส่ใส่ชูชีพเข้าแล้วไปถุง
ขึ้นไปแล้วล่ะ
นนไงเกตยังไปเลย พาเพลินโฮมสเตย์ ยี่สิบสามมิยอ สองห้าหกหนึ่ง
ตัวหนึ่ง
นี่ไงเยอะ
เฮ้ยเฮ้ย เอาที เอาวะครับ มีอีกครับ เฮ้ยเขารออยู่เขารออยู่
หมดแล้ว
เล่นมาหนัง
เล่นดิ
เล่นไหนอะไร
เออเนี่ย เอาไว้ก่อน เอาแล้ว นี่ ตูมเนี่ยจุกนะ ไอเนี่ยจุกแน่ ทั้งป้าเนี่ยจุกแน่ สองคนน่ะ อย่างเงี้ยจุกแน่ ยังไม่ถึงว่ะ
เฮ้ยเขาขึ้นไปแล้ว